คลิปนี้มาดูชาวนาแท้ๆ พี่น้อง นี่เขา หลังจากที่เขาขนเข้าลานแล้วตอนนี้ก็ได้ เข้าลานเสร็จแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้ ย่านฝนตกพี่น้อง นี่ย่านฝนตก ไอ้ชาวนาโดยแท้เด้นี่ ค่อยๆ ทำไป ไอ้ที่เกี่ยวเสร็จก็ตากไว้ก่อน ไอ้ที่เพิ่งเกี่ยวก็ตากไว้ ไอ้ที่เกี่ยวเสร็จก็ขนเข้าลานเนาะ พูดผิด นี่ เนี่ย ถ้าไอ้ข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวที่เขาเกี่ยวมือแบบนี้ ข้าวที่เกี่ยวมือแบบนี้เนี่ย ถ้าไถกบตอฟาง ไถกบตอซัง ไถกบตอฟางนี่พี่น้อง เนี่ยแบบนี้มันจะไถง่ายพี่น้อง ไถง่าย ไถดีมากๆ เลยนะนี่ มันจะ เขาเรียกว่า มันสิบ่คือกับไอ้ข้าวที่ใช้รถเกี่ยวพี่น้อง ข้าวที่ใช้รถเกี่ยวนี่ ไถกบตอซัง ไถกบตอฟางก็ยากเนี่ย เนี่ยถ้าใครที่เฮ็ดนา แล้วก็ใช้เกี่ยวมือเอานี่ เนี่ย ไถกบตอซังได้นี่จะดีมากๆ พี่น้อง สิดีมากๆ เป็นการบำรุงดินพี่น้อง เป็นการบำรุงดิน เฮ็ดให้ดินนี่ร่วนซุย เห็นบ่ เนี่ย คือเขาเรียกว่ามันเป็น คืออันนี้เป็นนาหยอดเนาะ พอนาหยอดนี่มันสิมีช่องว่างพี่น้อง มีช่องว่าง ถ้าจะไถกบตอซังนี่ มันก็เป็นเรื่องง่ายพี่น้อง ส่วนที่ปัจจุบันเนี่ยที่คนส่วนมากเขาใช้รถเกี่ยวเนี่ย เขาใช้รถเกี่ยวเนี่ย การไถกบตอซังก็ยุ่งยากพี่น้อง ยุ่งยาก ไถก็ยาก แม่นบ่ เพราะนั้นนี่ ใครที่เฮ็ดนาดำหรือว่านาหยอด แล้วก็เกี่ยวมือเอานี่ มันสิไถง่ายพี่น้อง มันจะไถง่าย รถเดินตามก็ไถได้นี่ แต่ว่าไอ้ที่ปัจจุบันนี่ก็คือว่าเนาะ เราก็ไม่มีเวลาทำอะไรมากมายสักขนาดนั้น แม่นบ่ ส่วนมากก็สิใช้แต่ไอ้ปุ๋ยเคมีเนาะ ส่วนมากก็จะใช้แต่ปุ๋ยเคมี เพราะนั้นน่ะปัจจุบันนี้มันก็เลยทำให้ดินนี่เสื่อมสภาพพี่น้อง ทำให้ดินนี่เสื่อมสภาพ บางทีก็ไอ้อะไรนะ ไม่ได้ไถกบตอซังก็เอาฟางออก เอาฟางออก เอาไปอัดฟางไปให้งัวอะหยังบ้าง แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยพี่น้อง แบบนี้นี่ เบิ่งฟางมัน ฟางมันเหลือเยอะเลยเด้นี่พี่น้อง เบิ่งฟาง ฟางนี่เหลือเยอะมากเนี่ย เพราะว่าเกี่ยวมือเขาก็เกี่ยวเอาแต่รวงๆ มันเนาะ เกี่ยวเอาแต่ฮวงมัน นี่ อันนี้พูดถึงข้อดีอะเนาะ พูดถึงข้อดี แต่ข้อเสียมันก็มีแหละ ข้อเสียมันก็คือ มันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อย มันเมื่อย แล้วอีกอย่างนี่คือ การเฮ็ดนาปัจจุบันนี่นะ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าเราจะมาเกี่ยวแต่มือเอาก็ มันก็บ่ทันอยากทันกินพี่น้อง บ่ทันอยู่ทันกิน ก็คือว่าเนาะ คือฐานะหน้าที่ ฐานะทางการเงินของแต่ละคนก็บ่คือกัน บางคนที่เขาพอจะมีเงินบ้าง เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย เขาก็ใช้รถเกี่ยวแล้วๆ ไป หาเงินทางอื่นแม่นบ่ล่ะ แต่บางคนที่เขาไม่มีเงิน หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่ว่าไม่มีเงิน แต่คือมันคือความชอบเนาะ มันเป็นความชอบของแต่ละคน บางคนก็บอกว่า โอ้ย ใช้รถเกี่ยวนี่ ข้าวมันตกหล่น ข้าวมันเหี่ยเสียหาย สู้เกี่ยวมือไม่ได้ ก็แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่ความคิดเนาะ แล้วแต่ความสะดวกคือว่านั่นแหละ ก็ไม่ว่ากัน มักไผมักมันคือว่าล่ะ เพราะว่าเวลาเอาเงินไปจ้างก็เงินไผเงินมันเนาะ แม่นบ่ สำหรับคนที่เกี่ยวมือแบบนี้เขาก็อาจจะบอกว่า เกี่ยวมือเนี่ยมันดี มันบ่ได้เสียเงิน แม่นบ่ แต่สำหรับบางคนก็บอกว่า โอ้ย เราจะมาเกี่ยวมือให้มันเมื่อยทำไม ใช้รถเกี่ยวไป แล้วก็ออกมาเป็นเม็ดเลย เอาไปตากได้เลย เพราะว่าถ้าเกี่ยวมือนี่กว่าสิแล้ว กว่าจะมัด กว่าจะขน กว่าจะนวด กว่าจะตี กว่าสิยัดกระสอบอีก มันเสียเวล่ำเวลาเนาะ แต่ก็คือว่าล่ะ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่มุมมอง แต่ละคนก็มักไผมักมัน แล้วแต่พื้นที่เนาะ อันนี้ก็เนี่ย เขาเกี่ยวเสร็จแล้วก็ยังมัดอีกเด้นี่พี่น้อง เหลือมัดอีกเด้ เห็นบ่ เขามัดเนี่ย เขาเริ่มมัดแล้วนี่ ตรงไหนที่เขามัดได้เขาก็มัด นี่มัดเรียงเรียงเรียงไว้ เรียงแล้วก็ขนพี่น้อง โอ้ย มองเห็นไอ้ฟอนข้าวแบบนี้เนาะ มองเห็นมัดข้าวแบบนี้นี่ โอ้ย คิดเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง คิดเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ย ตอนเด็กน้อยนี่ โอ้ย ถ้ามองเห็นไอ้มัดข้าวแบบนี้เนี่ย โอ้ย เมื่อยแหละพี่น้อง เมื่อยถ่า เมื่อยขนเด้ สมัยก่อนนี่ คือมันบ่ค่อยมีรถเนาะ มันไม่มีรถไง ก็พากันแบก พากันขนเอา โอ้ย แบกจนหลังแอ่นพู้นแหละพี่น้อง <laughs> แต่สมัยนี้นี่อะไรก็สะดวกสบาย แม่นบ่ล่ะ วิถีชีวิต แต่ทุกวันนี้ก็ส่วนมากคนเราก็จะใช้เงิน ใช้เงินซะเป็นส่วนใหญ่ จ้างเอาเนาะ เพราะนั้นก็ แล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมองพี่น้อง มักแบบไหนก็เอาแบบนั้น ใครชอบเกี่ยวมือก็เกี่ยวมือ ใครชอบเกี่ยวรถก็เกี่ยวรถ แต่สำหรับผมก็มักเกี่ยวรถแล้วเนาะ รวดเร็วสะดวกง่ายดี บ่ต้องมาเสียเวลาแม่นบ่ คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง กับบรรยากาศทุ่งนา ย้อนอดีตย้อนวัย กับวิธีการเกี่ยวข้าว เกี่ยวมือพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวมือ ย้อนอดีตไม่เสียเงิน แต่ว่าอาจจะเสียแรงเสียเวลาเหนื่อยด้วยเนาะ อ่ะ แล้วแต่มัก โอเคครับผม เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย สวัสดีครับผม